สวัสดีค่ะมื้อนี้โพธิ์ตากฟาร์มสิพามาเบิ่งการเฮ็ดเขางัวเนาะพี่น้องปาสิพาไปเบิ่งกันเลย นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วข้างหนึงข้างนั้นเฮ็ดแล้วแล้วเด้ข้างนี้กำลังจะปอกลงพี่น้องนี่ตัดออกมาได้ ตัดออกมาได้หลายเติบ อันที่เฮ็ดบ่แม่นงัวเฒ่างัวหยังเด้พี่น้องลางเทื่อโตงัวนั่นเขามันด้วนมันดอออกไวโพดงัวนี่ก็ยังหนุ่มๆอยู่เบิ่งแล้วมันเฒ่าก็เลยได้ตัดแต่งลงให้มันงาม ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งงัวก็งามคือกันเพราะแต่งคือกันพี่น้องเบิ่งมื้อนี้เฮ็ดโดยช่างสีพี่น้องข้างนั้นช่างเอกข้างนี้ช่างสีงัวตัวเดียวเฮ็ดผู้ละข้าง มาเบิ่งว่าข้างใดสิงามเด้อพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดง่ายอยู่ถ้างัวแม่มันยืนนิ่งเนาะถ้างัวมันยืนนิ่งมันก็สิเฮ็ดได้ง่ายอยู่
อยู่
เฮ็ดได้ไวอยู่
ผู้หญิงก็อยู่บ่ได้คันคอมันไว้เนาะ
แต่ว่าก็บ่แม่นมืออาชีพดอกพี่น้องเฮ็ดแต่ของเจ้าของนี่ล่ะแต่ว่าก็ถือว่างามอยู่พี่น้องเบิ่งข้างที่เฮ็ดแล้วติล่ะงามกิ๊บธรรมชาติเลยพี่น้องเบิ่งงัวแม่ตัวนี้ผสมแล้วบ่ทันได้ผ่านรอบเด้อแต่งเขาไว้อีกสิบกว่ามื้อก็ตรวจท้องได้กะว่าสิตรวจท้องขายล่ะพี่น้องคิดว่าบ่น่าสิมีปัญหาดอกงัวตัวดีดีเด้อพี่น้องเบิ่งสิพาไปเบิ่งเด้อเบิ่งตัวดีดีแยกลูกแล้วเรียบร้อยเพิ่นเซิงไว้ยังบ่ทันได้ผ่านรอบนี่อีกสิบกว่ามื้อสิผ่านพี่น้องตำหนิก็บ่มีแม่บักใหญ่พี่น้องแม่นี่เปิดเท่าใดน้อช่างสี
สามหมื่น
สองหมื่น
สามหมื่นหนึ่งบ่งัวตัวบักใหญ่นี่ปุ้ยพี่น้องสามหมื่นช่างสีว่าป๊าดถ้าตรวจท้องผ่านอีกสิบกว่ามื้อเด้ราคาเก่าบ่นี่
ราคาเก่าแล้วล่ะ
ราคาเก่าพร้อมพี่น้องเอ้ยป๊าดถ้าตรวจท้องก่อน
ส่งฟรีร้อยกิโล
จังสิเอาซั่น
ส่งฟรีอีกร้อยกิโล
ส่งฟรีอีกร้อยกิโลว่าซั่น
แถมกับแถมแน่นอน
ถ้าอีกสิบกว่ามื้อตรวจท้องผ่านส่งฟรีอีกร้อยโลพี่น้องเอ้ยแนะนำให้ตรวจท้องผ่านซะก่อนอดใจไว้อดใจรอเด้อนี่หรือถ้าถาบ่ไหวอยากเอาไปรุ่นเอาเองเลยนี่ก็ได้พี่น้องราคาเก่าคือกันนี่ล่ะแต่ว่าช่างสีเพิ่นคือสิมั่นใจแฮงล่ะกล้ารับให้กันให้ปานนี่เบิ่งคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะคลิปหน้าจังค่อยพบพ้อกับช่องโพธิ์ตากฟาร์ม channel ใหม่หามีงัวโตเขาใหม่หาพี่น้องมักนำจักโตสองโตพอได้อุดหนุนกันเนาะคลิปนี้เอาส่ำนี้เด้อสวัสดีค่ะ